ล่าสุดเป็นไงพี่ทวีหลังจากโดนจับโป๊ะแล้วในองค์การเภสัชกรรมออกมาว่าไงครับพี่ทวีครับ
ผมคิดว่าประเด็น ในแง่ของสถานการณ์
ครับ
สิ่งที่คุณสุปันพูดเนี่ยนะค่อนข้างจะครบแล้วว่าล่าสุดเนี่ยคงจากที่อัยการออกมาบอกว่ายังไม่ได้รับ
เออ เออฮะ
แต่เมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการดูข่าวว่า
ครับ อืม
ทางองค์การเภสัชส่งสื่อไปรับมาตอนบ่ายวันนี้เอง
ครับ
คือมันตลกกันนะมันเหมือนกับเด็กเล่นขายของนะครับ
<laughs> คือเหมือนกับพยายามจะโยนขี้ไปใส่คนนู้นใส่คนนี้ไปสาดให้คนนู้นคนนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยมันบูมแมลงกลับมาหาตัวไง
ครับ
เออมันก็เลยไม่รู้จะไปทางไหน
แต่นี้อย่างที่คุณศักดิ์ชัยพูดถึงมันโอละเวงเนี่ยนะครับซึ่งมันโอละเวงจริงๆแล้วก็สร้างความเสียหายเยอะมาก
ครับเออ ครับ
อย่างวันนี้เนี่ยครับซึ่งยอดสูงสุดเนี่ยครับ
เออ อืม
ที่คนติดโควิดเนี่ย 6,087 คนนะฮะ
ครับ
สูงที่สุดนะถ้าไม่นับในวันที่
อืม
17 พฤษภาคมปีนี้ซึ่ง ตอนนั้นเป็นเรื่องของถ้าจำไม่ผิดเรื่องสุสาครเนี่ย
อืม
9,635 คน อันนั้นครั้งเดียวแล้วหลังนั้นก็ลงมาตลอด
อืม ครับ
นะฮะอันนั้นเพราะว่า9,000 กว่านี่เป็นตัวเลขของผู้ต้องขัง นะฮะ
อืม
เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา คราวนี้ สามระลอกนี่มันมีความแตกต่างกันมากซึ่งน่าสนใจมาก เราได้สวนกระแสกับไปหลายประเทศนะครับเพราะว่าของเขาดูครั้งแรกๆรู้สึกจะหนักแต่หลายประเทศตอนนี้นี่ นะครับเขาเริ่มมีคอนเสิร์ตกันแล้วอย่างอเมริกาเรื่องจีนนะมีการจัด100 ปีพรรคคอมมิวนิสต์จีนอะไรต่างแต่ของเราเนี่ยตอนนี้เริ่มหนัก
ครับ
นะฮะเราเริ่มหนักสวนทางกับชาวบ้านเขา
อืม ครับ
คราวนี้ตัวเลขของระลอกแรกของวันที่1
เออ
มกราคมปีถึงวันที่16
ครับ
ธันวาคม 2563เนี่ย ติดรวมกันเฉลี่ย 11 เดือนเนี่ยแค่
เออ
4,261 คน เฉลี่ยวันละ
ครับ
12 คนนะครับระลอกแรกทั้งปีเนี่ยเฉลี่ยวันละ
อืม ครับ
12 คน
เออ
พอระลอก 2นะฮะ
อ้าวสัญญาณพี่ทวีหรือสัญญาณผมสัญญาณดูเหมือนจะ
ครับ
drop นะครับก็คือว่า
ครับ
ตัวเลขการติดเชื้อเนี่ยดูจะรุ
ครับพอลอก2นี่ครับวันที่17 ธันวา 63ถึง31 มีนา64นะครับ
เนี่ย
ติดเชื้อรวมกัน
ครับ
นะฮะ
เออ
ได้ยินชัดไหมครับได้ยินชัดไหม
ได้ยินครับได้ยินครับ
ติดเชื้อรวมกันเนี่ยนะฮะระลอก2เนี่ย
ได้ยินครับได้ยินครับ
24,600 คน นะฮะ
เออ
ระลอก2รวมกันเนี่ยนะฮะเฉลี่ยวันละ 19.5 แต่ที่น่าสนใจเนี่ยครับคือวันที่ระลอก3คือวันที่1
ครับ อืม
เมษายนถึงวันที่2 กรกฎาคมคือ วันนี้นะฮะ มีคนติดเชื้อรวมกันทั้งหมด 242,058 คน
นี่คือในประเทศไทย
เฉลี่ย
ครับ
วันละ 2,631 คนซึ่งสูงสุด จะ เท่ากับ219 เท่าของระลอกแรก
เออ
นะครับนี่ปัญหาว่ามันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับปัญหานี่คงไม่ก็คงจะต้องบอกว่า
ครับ
เพราะเรามีวัคซีนน้อย
อืม
ฉีดได้ไม่ทั่วถึงนะครับ
ครับ
ซึ่งการฉีดวัคซีนเข็มแรกของประเทศไทยคือวันที่ 28 กุมภาพันธ์เนี่ยนะจนถึงวันนี้นะฮะ เราเพิ่งฉีดได้แค่ 9,672,706 โดส
ครับ
นะครับ ทั้งที่เป้าหมายให้ได้เนี่ยครับบอกว่าเราจะต้อง100 ล้านโดสภายใน120 วันเพื่อจะเปิดประเทศคือวันที่ 15 ตุลาคมนะครับ
ครับ
ซึ่งเหลืออีกแค่105
อืม
วันเนี่ย
ครับ
เท่ากับเราต้องฉีดอีก90 ล้านกว่าโดสนะเฉลี่ยวันละ8
อืม
แสนกว่าโดส ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งนี้เป็นซึ่งความฝันของลุงตู่ที่บอกว่าจะเปิด
ฮะ
ภายใน120 วันเนี่ยคงเป็นได้ยาก
ครับ
นี่คือปัญหาของประเทศไทย
อืม
จากกรณีของการจัดการบริหารจัดการวัคซีน
อืม
นะครับซึ่งมันเริ่มตั้งแต่ของเรื่องการจัดซื้อนะครับ
อืม
ซึ่งเราพลาดนะรัฐบาลเราพลาดมาเป็นระยะตลอดตั้งแต่ จำได้ไหมครับ
อืม
โครงการโควาแวค
ครับ
นะฮะ
ครับ
ขององค์การ
อนามัยโลก
อนามัยโลก
ครับ
เราบอกว่าตอนนั้นเราต้องจ่ายเงิน
เออ
1,000 ล้านบาท
อืม
เราไม่เสี่ยงดีกว่าเพราะว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
อือฮึ
ตอนนั้นก็มีกระแสออกมาตลอดว่ารัฐบาล ซื้อเรือดำน้ำ 20,000 กว่าล้านได้ซื้ออาวุธเป็นพันๆล้านได้แต่ชีวิตคนไทยทั้งประเทศแค่พันล้านเนี่ยรัฐบาลไม่กล้าเสี่ยง
อืม ครับ อืม
ครับ
อืม
ขณะที่หลายประเทศอย่างสิงคโปร์นะเจริญแล้วหรือมาเลเซียเนี่ยเขายอมควักเงินนะฮะเพื่อจะซื้อวัคซีน
ครับ เออ
แล้วปรากฏว่า
ฮะ
องค์การอนามัยโลกประสบความสำเร็จนะฮะ
อืม
สามารถมีวัคซีนให้กับสิงคโปร์ กับมาเลเซียแล้วก็ประเทศยากจนในแถบอาเซียนที่ได้รับฟรีอย่างลาวทุกวันนี้ฉีดไฟเซอร์
ครับ อืม ครับ
ซึ่งประเทศลาวบอกว่าถ้าเกิดคนไทยข้ามไปฉีดยินดีจะฉีดให้
อือฮึ อือฮึ
นะ
อืม
อย่างนี้อย่างตัวเลขของสิงคโปร์ทุกวันนี้10 กว่าคนนั่นเองครับ
ฮะ
ปัญหาของเขากับของเรานี่คล้ายๆกันคือปัญหาคนงานเนี่ยนะฮะ
อืม อือฮึ
ช่วงแรกเขาหนักมากแต่เขาเสียชีวิตน้อยนะเพราะว่าเขาสามารถคุมสภาพได้
คือเขาซีลเนี่ยเขาล็อกเลยไม่ให้คนเข้าออกเลยไม่ใช่ซีลแบบเราปล่อยคนไหลไปเรื่อยแล้วก็ปล่อยให้ไปตามมีตามเกิดนะของเขาเนี่ยเขาดูแลนะจัดอาหารไปดูแลในแคมป์ไม่ให้คนออกไปข้างนอกอือฮะ
นะฮะ ใช่ใช่ ครับ ครับ ครับซึ่งไอ้โมเดลนี้จริงเราศึกษาเพื่อนบ้านเราก็ได้นะ
เออ <chuckles> ใช่
มันไม่ได้เรื่องยากเลยว่าเขาทำยังไงนะเพียงแต่เขาอาจจะง่ายกว่าเราคงที่ว่าเขาเทศเขาเล็กเขามีแคมป์ไม่กี่แคมป์อะไรต่าง
อ่าฮะ อืม อืม
มันก็น่าจะมาประยุกต์ได้อันนึงคือปัญหาเรื่องการจัดหาที่เป็นความผิดพลาดของรัฐบาลครั้งแรก
ครับ ครับ
ประเด็นที่สองมานี่คืออย่างที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยคือ
อืม อืม
เรามอบหมายให้องค์การเภสัชจัดการ
เออผมมีความรู้สึกว่าองค์การเภสัชเหมือนจระเข้ขวางคลองอ่ะพี่ทวี
ผมถามว่า อันนั้นก็
ทำไมไม่เอาจระเข้ตัวนี้ออกจากคลองอ่ะ
ครับ
เออแล้วปล่อยให้เออ
ผมก็สงสัยนะครับว่า ทำไมเราไม่เอากระทรวงการต่างประเทศประสานงาน
เออ
นะฮะ
ครับ
กรณีของญี่ปุ่นที่เขาบริจาคให้เรา1 ล้านกว่าโดสเนี่ยที่เขาเหลือเยอะแยะเนี่ยไฟเซอร์เนี่ยฮะคุณ
ครับ อืม อืม
นายกญี่ปุ่นก็ยกหูคุยเลย
อืม
นะฮะ คุยกับประธานไฟเซอร์เลย
ครับ
นะครับ
อืม
ในขณะของเราเนี่ยฮะองค์การเภสัชเนี่ยหนึ่งผมไม่แน่ใจเรื่องประสบการณ์ในการเจรจาการค้า
อืม ฮะ
แม้แต่เรื่องการทำเอกสารแล้วแต่มีประสบการณ์หรือไม่อันนี้ไม่ทราบ
ครับ
นะฮะ
อืม
ขณะเดียวกันอย่าลืมนะฮะว่าองค์การเภสัชเราเนี่ยทำงานระบบราชการ 5 โมงเย็นเลิก
อืมฮึ
ซึ่งมันตรงข้ามกับต่างประเทศเนี่ย
ครับ
นะการที่เวลาห่วงเวลาที่ติดต่อกันเนี่ยมันเหลืออยู่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ
อืม
อาจจะส่งแฟกซ์ส่งอะไรต่างได้ส่งโซเชียลแต่ว่ามันไม่คล่องตัว
ครับ
ทำไมไม่ให้องค์การเภสัชอาจจะทำเรื่องรายละเอียดภายใน
อืม
และส่งต่อให้กับนะทูตต่างๆที่อยู่ต่างประเทศจะเป็นเอกอัครราชทูตหรือทูตพาณิชย์เนี่ยนะ
อืมฮึ อืมฮึ อืม
เอกอัครราชทูตเดินไปสิครับนะทำตัวเป็นทีโอเหมือนยุคทักษิณเนี่ย
ครับ อืม
นะฮะเดินไปเจรจาเลยว่าเราต้องการอย่างนั้นเนี่ย
นะฮะ
นี่กลายเป็นว่านะครับ
ครับ อืม
กลายเป็นว่า อย่างที่คุณสุชัยบอก
อืม
เป็นจระเข้ขวางคลองซึ่งไม่แน่ใจว่า มันมีนัยยะอย่างอื่นไหม
ใช่ใช่
อย่างกรณีของหมอบุญนะฮะอย่างในกรณีของหมอบุญที่พูดกันมาเนี่ยผมก็เคยได้ข่าววงใน
เออ อือฮะ เออ
จาก กลุ่มในแพทย์ ท่านหนึ่งเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็บอกว่าจริงๆแล้วทั้งซิโนฟาร์มนะ
อืม
ทั้งไฟเซอร์เนี่ย
อือฮึ
โรงพยาบาลเอกชนก็เสนอไปนามสมาคมโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เดือนเมษานะ
เออ ครับ
แล้วในการประชุมเนี่ยก็มีรัฐมนตรีคนหนึ่งก็ค่อนข้างจะขวางตลอดเลย
อืม อืม
ไม่ให้นำเข้าบอกว่ารัฐจะจัดการให้
ฮะ อา
นะจนกระทั่งสมาคมโรงพยาบาลต้องไปพบกับนายก
ครับ
เพื่อจะขอเจรจากับ
อืม
ให้องค์การเภสัชนำเข้า
อือฮึ
นะพอนายกไฟเขียวรัฐมนตรีท่านนั้นก็ออกมาให้สัมภาษณ์เลยครับว่า
ครับ
เราจะมีการเซ็นสัญญาหรือนำเข้ากับนำเข้าไฟเซอร์
อืม
อันนี้เหตุการณ์หลายเดือนแล้วนะฮะ
อะฮะ ครับ
ในกรณีซิโนฟาร์มก็เช่นเดียวกัน
อืม อืม
ก็ถูกดองแช่แข็งจนกระทั่งสถาบันจุฬาภรณ์โดดเข้ามาช่วย
เออถ้าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไม่เข้ามาก็จะยังไม่ได้อะไรอีก
นี่คือ ครับ
อะฮะ
นี่คือปัญหาของ
ครับ
ผมไม่แน่ใจเนื่องจาก ด้านหนึ่งก็อาจจะเป็นความล่าช้าความไม่เคยชินการเจรจาอันนี้ต้องโทษรัฐบาลแล้วว่าทำไมคุณไม่นะฮะ
อือฮึ
ใช้คนให้เหมาะสมกับงาน
ครับอือฮึ
นะครับ ผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่า องค์การอาหารและยาอาจจะมีความเข้าใจมากกว่าด้วยซ้ำไป
อือฮึ
นะฮะคืออย่างน้อยสุดคืออยู่กับเรื่องยาเรื่องอะไรต่างๆมาแต่องค์การเภสัชอยู่กับโรงงานอะอยู่กับผลิตอะ
ครับ ครับ อืมอืม
นะฮะอยู่กับเรื่องการผลิตอะนะฮะนี่คือปัญหา
ครับ
อันนี้อันหนึ่งอันที่สองคือว่า
อืม ครับ
เราเนี่ยผมคิดว่ามันเรื่องการเมืองนะฮะ
อือฮึ
คือเรามีให้เลือกแค่สองยี่ห้อ
อืม
ในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยเขามีเลือกให้หลากหลายมาก
ครับ
อย่าลืมนะประชาชนเนี่ยเรามีหลากหลายกลุ่มหลากหลาย
อืม
นะครับยีนของแต่ละคนความต้องการมันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเอกชนเขานำเข้ามาไม่ได้เสียหายเลย
ครับ อืม
เหมือนกับองค์การปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขานำเข้ามาก็ขวางเขาจนกระทั่งขวางไม่อยู่เพิ่งให้องค์การท้องถิ่นได้มาอะไรจากพวกนี้
อืม ครับ อา
นี่คือปัญหาของการทำงานเราทำงานในภาวะสงครามนะฮะแต่ว่า
อะฮะ ครับ อืม
เราเหมือนกับเราทำงานในช่วงเศรษฐกิจบูมๆคือเรื่อยๆยังไงก็โตได้ประเทศก็โตได้
<chuckles>
นะฮะแต่ทั้งที่อยู่ตอนนี้
นะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs>
อยู่ในภาวะสงครามเนี่ยนะ
ครับ
สบคเนี่ยต้องทำเป็นวอลลุ่มที่มันต้องคึกคักต้องเอาคนหลากหลายขึ้นเอาคนหนุ่มเข้ามาช่วยขึ้นมากขึ้นไม่ใช่
เออ เออ
อยู่อย่างนี้นะฮะอันนี้หนึ่งที่ผมคิดว่ามันอลเวงที่คน
อืม ครับ
ผมคิดว่าต่อไปตัวเลขเนี่ยอาจจะสูงขึ้น
อืม
ครับ
ครับ
อันนี้ก็อยากจะฝากตรง